คันนี้นะครับ Toyota Fortuner เนาะ Fortuner สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ช่วงล่างมันหลวมนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักสั้นหลวมหมดเลยนะครับเนี่ย ลูกหมากบนนะครับลูกหมากบน แล้วก็ลูกหมากล่างนะครับเนี่ย ลูกหมากกันโคลงนะครับเนี่ย หลวมหมดเลยนะครับ เนี่ยครับหลวมหมดเลยนะครับ แล้วก็บูทหูโช้คนะครับบูทหูโช้ค ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับยางมันปิ้นออกมาเนี่ยครับ แต่ไม่รู้ว่าร้านอะไรจะมีขายหรือเปล่านะบูทหูโช้คล่าง Profender เนี่ยไม่รู้จะเหมือนคายาบ้าหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับหลวมหมดแล้วนะครับ อันนี้ด้านหน้าซ้ายนะครับเดี๋ยวดูหน้าขวา ด้านหน้าขวาก็เหมือนกันนะครับเนี่ย หลวมเหมือนกันเลยนะครับ นะครับหลวมเหมือนกันเลย แล้วก็ลูกหมากคันชักสั้นก็หลวมลูกหมากแหลกก็หลวมนะครับบนล่างก็หลวมเหมือนกันนะครับข้างเนี้ย เนี่ยครับหลวมเหมือนกัน ลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงยางขาดหมดแล้วนะครับหลวมด้วยนะครับเนี่ย มือยกได้เลย แต่ข้างเนี้ยบูทหูโช้คล่างยังมองไม่เห็นยางมันปิ้นนะครับก็คงจะยังไม่ขาดนะครับอันเนี้ย นะครับ ส่วนเบรกหลังที่ให้ถอดดูนะครับ มีอยู่นะครับไม่หมดนะครับยังหนาอยู่ หนาอยู่นะครับเนี่ย หนาอยู่นะครับ ข้างหลังนี่คงจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้ไปก่อนนะครับเนาะ ล้างขัดจานเบรกทำความสะอาดก็ใช้ไปก่อนนะครับ จานดัมเบรกหลังถ้าไม่จำเป็นอย่าเจียนะครับ ถ้าเราเจียจานจานจานจะบางเนาะ จังหวะที่ผ้าเบรกมันหมดนะครับ ลูกลูกสูบเบรกมันจะหลุดนะครับเนี่ย ลูกสูบเบรกเนี่ยมันจะทางออกทางออกปุ๊บแล้วมันจะหลุดถ้าจานมันบางนะครับถ้าจะเป็นจริงๆจานคู่นี้เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับแต่ว่าผ้าเบรกมันมีอยู่นะครับเนี่ย ผ้าเบรกมีอยู่นะครับหนาอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาต่อกันช่วงบ่ายนะครับบ่ายสามโมงกว่าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการประกอบนะครับรถคันนี้นะครับลูกค้าเบิกอะไหล่มาให้นะครับ แท้เบิกศูนย์โตโยต้าทุกชิ้นนะครับ เดินเข้าศูนย์โตโยต้าไปเบิกมาเลยเนาะทุกชิ้นนะครับ พวกลูกหมากต่างๆนะครับ แท้เบิกศูนย์หมดนะครับ ก็งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับงบประมาณค่อนข้างเยอะแต่ลูกค้าเลือกที่จะเบิกศูนย์นะครับ เนาะก็ช่างไนท์กำลังจัดการประกอบให้อยู่นะครับ คันนี้นะครับมีอะไหล่ตัวหนึ่งที่เปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาคือ บูทหูโช้คล่างนะครับเมื่อกี้ผมก็วิ่งเข้าเมืองไปเทียบใส่มาให้นะครับโช้คนี้นะครับมันเป็น Profender เนาะแต่อะไหล่บูทหูโช้คล่างมันก็ใช้โตโยต้าวีโก้ธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละอะไหล่ก็เลยหาได้หาง่ายอยู่นะครับคันนี้นะครับคือโช้คนั่ง เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับที่กำลังประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับ ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับก็กำลังประกอบคืนที่หมดแล้วนะครับคันนี้นะครับของใหม่ก็มีลูกหมากแหลกนะครับลูกหมากคันชักสั้นนะครับเบิกศูนย์ ลูกหมากบนนะครับ เบิกแท้ศูนย์นะครับ ลูกหมากกันโคลงเบิกแท้ศูนย์นะครับ ลูกหมากล่างนะครับ ลูกหมากล่าง เบิกแท้ศูนย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบูชหูโช้คล่างนะครับ ที่เปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะครับเนาะเพราะว่าโช้คเป็น Profender นะครับ ลูกค้าไปช็อป Profender มาของมันหมดนะครับ ก็เลยซื้อเกรดร้านอะไหล่ใส่ให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็กำลังไล่ประกอบคืนนะครับคันนี้ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าอะไหล่ช่วงล่างคันนี้เบิกศูนย์งบประมาณอยู่เกือบเกือบสองหมื่นเลยนะครับ อะไหล่แท้เบิกศูนย์นะครับ ราคามันจะแพงหน่อยครับกับ Fortuner Cookie นะครับ สองพันยี่สิบ ที่เขาเรียกคุกกี้กันเนาะ สองพันยี่สิบ ก็กำลังไล่ประกอบคืนให้นะครับคันนี้ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็ช่างไนท์ก็จัดการขัดทำความสะอาดจานเบรกนะครับ เดี๋ยวก็น้ำล้างผ้าเบรกนะครับล้างฝุ่นเบรกให้แล้วก็เดี๋ยวประกอบคืนให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมกับงานคันนี้ครับ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบ นะครับคุกกี้เขาเรียกคุกกี้นะครับรุ่นนี้รุ่นโฉมคุกกี้ตัวแรกนะครับ ช่วงล่างหลวมนะครับผมโอเคครับ